สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมด้วยแล้วเนี่ย
พอดีแม่ครัวกำลังเตรียมกับข้าว ก็เลยมาช้าหน่อย
มาช่วยแล้วนะครับ มาเริ่มมาช่วย
ค่ะ มาช้าหน่อยค่ะ เราก็เลยมา จ้า
กำลังตัวนี้ก็
ค่ะ แผนกแม่ครัวมาช้าหน่อยค่ะ วันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะช่วยนะคะ ชาวบ้านนะคะ ทำ เกี่ยวได้เบิดคู่คนอยู่บ่ เกี่ยวได้อยู่แต่นี้นะ เกี่ยวก็อ้อได้เนาะ
ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร จังหวัดเดียวกันนะครับ
แน่นบ่ มันแน่นบ่
บ้านม่วงนะครับ ใกล้ๆ กัน ไปดูเขาทำอะไรกัน ก็เลยมาดู
ยังไงนะ
อันนี้ก็จะเป็น
สั่งมาใหม่แล้วบอก
ตัวหนอนนะครับ
มันมีล็อก
มันเป็นตัวหนอนนะครับ
ส่งมาให้เลย
แต่ว่า
ได้เซ็นไว้ เอาไว้ เอาจิ้มกล้องมาให้จะ
จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถอนหญ้า
แข่งมาบ่
ครับ ถอนหญ้า
แข่งยังบ่จบ
เป็นนางรำบ้านหัวฤาษี หมู่ 8 ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง นี่ก็เริ่มมา เดี๋ยวอยู่
อันนี้ อันถ้าเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวสร้างบุญจดซื้อ
บอกแล้วบ่
8 นาที 8 นาที เออ เอาที่มาแล้ว นี่แล้ว อันบอกอันนั้นเขาจดไว้
ค่อยบอกหมดแล้ว ค่อยบอกหมดแล้ว ให้เขาขึ้นแล้ว ขึ้นไปทาน
เอาได้ซ้ำนี้ละเฮ้ย ซ้ำนี้กับซ้ำนี้
เอาต้องยกไปข้างหน้าข้างนี้ได้
ไม่ได้เลย
เอาเมนูชาจะนานหน่อย ถ้าเอาเมนูนม เมนูโซดา จะได้เร็วค่ะ
เอานมเลย บำรุงร่างกาย
กาแฟก็ได้เร็ว แต่ว่าเมนูชามันต้องหนัก
มันแน่น
มันจะได้นาน
เป็นสายเลยเด้อเว้ย
เอา เอาหักออกเลย รากมันก็ออก
ก็ กำลังเอาหญ้านะครับเอาหญ้าออกจากตัวหนอนนะครับ
เอาทั้งรากเลยค่ะ
อ่า
ใช่จะได้
อันนี้
ไม่ขึ้นนะคะเอารากเลย
อันนี้ถอนรากถอนโคนเลยนะครับหญ้ามันถึงจะได้ไม่ได้ขึ้น
ใช่ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้
ตามสะดวกเลยนะครับตามสะดวก
ค่ะ
คือเก่าเนี่ย
เดี๋ยวอีโพจะมาจัดการ
ได้ ขออนุญาตแล้วด้วยค่ะขออนุญาตคุณลุงแล้วถ้ามันไม่เหมือน
พอเพียงเลยค่ะ
ดูไอ้พวก
เดิมก็ให้คุณ
เหมือน
ฟืนเฮ็ดผู้บ่าวนะวันนี้มันคือไม่
พ่อฟื้นมาทำนะคะ
นี่เอาเข้า
เสื้อชุด
นะ
ล็อกนี่ก็
ทำงาน
เพราะว่ามันต้องได้
พ้นเลยนี่
เอ้าไอ้พวกฟืนก็ไม่เสื้อชุดทำงานวันนี้
ยกอันนี้ออกมันถึงจะถอนขึ้นมาได้
ไม่
นี่
โอ้เขาไม่ให้มาทำ
เมื่อวานยังใส่ชุดทำงานอยู่เลย
นางรำต้องมาทำวันนี้นายรำนี่ทำไม่ได้นายรำ
พ่อก็เป็นนายลำเหมือนกัน
อ๋ อ วันนี้เป็นนาย
วันนี้นางรำนะครับเขาว่านางรำมาช่วยกันถอนหญ้า
ไม่ได้ว่านายลำบ่
เก็บมันก็สองไร่มันไร่นั่น
ตัวหนอน ฐาน
เป็นยังไงทางนี้
บนฐานลานปู่ปาริจิตนาคราช
เป็นทางไหนทางนี้
เพราะว่าแต่ละคนก็มีภารกิจหน้าที่นะคะเมื่อเช้านะคะก็ยังมาไม่ทันนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะทางนี้
ครับ
นะ
ตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วครับทยอยมา
เดี๋ยวเราไปช่วยเก็บตรงนี้นะ FC เพราะว่าเราจะ
คนละชั่วโมงนะครับ
นำขึ้นรถนะคะ
มาช่วยคนละแปดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างก่อนเด้อ
ขายเนาะ
เจ้างัดตัวนอนต้องให้เขาเลยก็ได้พวก
เบิ่งตัวอย่าง ตัวอย่าง
มาแม่เขาไม่ได้ให้เอ็ดผู้บ่าวจอกถงจุ้ยนี่เลยพวกเอ้ย
ต้องเบิ่งแล้ว
ทางห้องลงไอ้เอฟเได้
เพราะว่าให้นางรำมาช่วยกันเพราะว่า
ไอ้สารกระตา
ช่วยกันนะทุกคน
ออกยากเนี่ย มันเอาออกยาก
เดี๋ยว
โอ้ย
มันเอาออกยากมันเกาะกันน่ะ
ถุงมืออันหนึ่งคอยไปสิเด้อ
มันเป็นล็อกมาเกาะกัน
8 นาทีแล้วครับ
สวยแล้วสวยแล้ว
นี่จะตั้งชั่วโมง
เก็บ
ดึงได้
แล้วเนี่ย
ยาเก็บยา
เจ้าไปไหวใส่ค่ะวันนี้
อ๋อจะให้
ไหลมา
หญ้าในชั่วโมงแล้ว
จะขนไปให้ป้าดาเอาไปใส่ตามโคนต้นไม้
วันนี้แผนกงัดใช่ไหมคะ
แผนกงัด
งัด ร้อง
ครับเดี๋ยวเอาคลิปต่อไปนะครับ คลิปนายลำทำงานนะครับ
เห็นมาจับจับจอกจอกจอกมันหน่อย
ดูนะคะว่าป้าดาว่าจะพาเราไปไว้ตรงไหนนะ
เปิดคอนเสิร์ตเบาๆหูอยู่ปะ ลุกขึ้นมาเต้น
อืม
ใครไม่มีเสียงค่ะมาแล้ว
เชิญเชิญเชิญ
ครบ 8 นาทีแล้วเปิดคอนเสิ
ไม้กวาดก็
เตรียมก็มา
อุปกรณ์ก็พร้อม
ไอ้ขามันเรียกได้
เปิดได้เปิดได้เปิดเลยเปิดเพลงปู่นั่นแหละ เปิดเพลงปู่เลยมันจะได้เพราะ
นี่นะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เราก็ลุยเลยนะคะแม่ดาก็เพิ่งกลับลงมาจากบ้านหาอุปกรณ์นะคะกินข้าวอิ่มแล้ว
ลุยเลยนะพี่น้อง ค่ะพอดีเมื่อเช้าพาย่าชีนะคะไป
ซื้อของที่ตลาด
มานะคะ
โอ้ของใครเนาะดับแล้วนี่ของใครเนาะ
มาอีกเสียงหนึ่งเอ้า บ้านมาแล้ว
จ้า
3 นาที
เราเลยต้องรีบมาเลย
แล้วเราจะเอาใส่ได้ไหมเนี่ย
เอ้าคนหิวน้ำแล้วคนหิวน้ำ
งัดเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่ไงเห็นไหม
คนที่ใส่ก็ใส่เนาะ
เราเองนั่นแหละงัดไป
ไปเอ็นไปเอารถมาเร็ว ไปเอาน้ำเปล่ามา น้ำเย็นมาที่ตู้
เราก็ต้องเอาออกไกลๆด้วยนะไม่งั้นมันก็จะลามเข้าไปไวอีกเนาะ พี่เอาออกเขตพี่ละพี่
ขนาดนั้น
เออ เพราะไม่งั้นมันก็เข้าไปแบบไวมากเลยนะนี่
ลามขึ้นเร็ว
เออไปไวนะยิ่งหน้าฝนมันยิ่งไปไว โอ้เสียมข่อยนะ
หลอกขยัน
เสียมข่อยนะเข่าขนาดเลยเจ๋มาใหม่ๆ ชั่วชั่วชั่วรถผูกพี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดโต เสียมข่อยไหมขยันคักจับแล้วรถอยู่ว่าเป็นนะนี่ จ้า ออกเป็นแผ่นๆเลยนะ
โอ้ยต้องลงทางนี้เลยนี่
เข้า มันเข้าล็อกมันแล้วเนาะ
เพราะว่ามันเอาออก
เอาได้ก่อน งัด
ล้าง ค่ะเบิ้งเด้อสิถือด้ามเสียมยา
เออ
เดี๋ยว
ใส่กระตากละไว้
มาค่ะเอาอะไรคะ
ค่อยๆค่อยๆถอดออกอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
แรก เอา
อืม
ชาเย็น
เอามา
ชาเย็น
มันมีเสียมอยู่ด้วยนะเด็กเสียมถอดออกมา
ย่าย่ามาทางนี้
ชาเขียว
ฮะ
เสียงขึ้นมาบนนี้
อะไรมันถอดไม่ได้
ไม่ได้คือย่าไม่เจ้าลายลาย
เอาอะไรคะ
ส่งมากาแฟ
ย่านี่บอก
กาแฟอะไรคะ
ก็ต้องเคาะออก เคาะดินออกก่อนมันจะได้ไม่หนัก
กาแฟอะไรคะ
กาแฟเข้ม เข้มได้
มันต้องเอาออกถอนรากถอนโคนนะนี่
เอาที่ว่า
กินเข้มได้อยู่บ่
ดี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 เด้อ
เนาะ มันต้องถอนรากถอนโคนเพราะว่ามัน ขึ้นอีก
คนที่สี่ค่ะ
ที่เป็นแผนกอัน
ชาเขียวก็ได้คือคอย
ตกแต่ง เป็นแผนกหัวหยา
เดี๋ยวบอกให้งัดเอา
ที่ห้าค่ะ อะไรคะ
เอาอย่างว่า
อะไรนะตลก
นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวที่เขาหั่นล่ะ
หกค่ะ โซดา
ค่ะ เวลาก็เอานมจ้า
นม
นมสด
นมสด
จ้า
ป้าที่บ้านเอาอะไรไหม
ยัง ตอนเช้าอีกวิ มาลำแล้วเลยค่อยเอา
ชาเย็นนะคะ
ไป
เอาคนที่เจ็ดแล้วคนที่แปด
เนี่ย
เก้า
แอนมา
เนี่ยมันแทรกซ้อนไปหมดแล้ว
แกออกฉันเลยเหรอ
เออแมวออกก็ไม่ได้นะ
เอาคนคือเป็นดอนมั่ง
โอ้โหเลยมันเป็น
เออเอาของ
น้ำเย็น
น้ำเย็นเย็นมาแล้ว เอาไปปลูกได้นะนี่
อยู่ส่วนมันก็หลายไง
พ่อแม่เอาไปปลูกน้ำเพื่อนเท่านะ
ปลูกให้มันลงอ่ะนะได้
เสิร์ฟน้ำเย็นๆจ้า มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะเย็นๆค่ะ
แถวเพื่อนน่ะเนี่ยปูได้ มันลำบากมากแล้วนี่มัน
ก่อนเด้อโอ้ถอดถุงเท้าถอดถุงมือก่อนนะคะ
ไปหมดแล้วมันไปถึงโน่น
น้ำเย็นๆเลยค่ะ
อ่ะมันหลายอย่าง
เอากินด้วยกันกินด้วยกันเอาเอาน้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ รับตังค์มา ฮะ ที่บอก เหมือนเดิม เออไอ้ที่เจ้าทำเมื่อวานอ่ะ
เอาตังค์เลยก็ได้ค่ะ
อันนี้เด้อพี่น้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้นางรำด้วยนะคะ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันที่ร้านปูนะคะ แม่บ้านบ้านโสรสีนะคะ นางรำนะคะ ทั้งหมด 11 นางรำนะคะที่มาช่วยวันนี้ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ